ผู้มีนาคราชเป็นบริวารทิพเถิดพระเจ้าข้า ยายักษ์ ขอพระองค์ทรงประทับเทียบในมณฑล จักรราศีเลิกผานาที รักษาและอนุโมทนาอุปถากตามหลักประเภทนิพากรแสนอรชรศรีมณีพงศ์ได้เป็นผู้ พยายามปักปู องค์ดำแสนสิริพันธ์เพราะ คติความเชื่อฮินดูนั้นเมื่อที่ได้มีการถวายจึงมีความเล็งเห็นถึง จึงได้มีการปรับเปลี่ยนใช้ธูปนี้ในทุกๆพิธีการบวงสรวงสังเวย จึงต้องในพิธีการบวงสรวงในสาพรนะครับ พยายามดู
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนะครับเกรียงไกรกิติธเนศวรนะครับ แล้วก็ทางคุณยูนะครับเคยูนโชคล้ำเลิศแล้วก็ทางบริษัทยูฟิชบอลรวมถึงผลิตภัณฑ์อาหารเสริม UNC พร้อม ตัวแทนลูกค้าและก็ประชาชนในจังหวัดนครนายกนะครับ มาเป็น ทำบุญนะครับในการก่อสร้างนะครับ องค์หล่อนะครับพ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา ที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกแห่งนี้นะครับ เพราะเนื่องจากนะครับมีความเชื่อว่านะครับว่าในปี 2565 นะครับถ้าท่านใดนะครับได้บูชาได้สักการะ ท่านพญานาคแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ยจะทำให้ธุรกิจการค้านะครับการดำเนินชีวิตมีความราบรื่นและความมั่นคงและก็ความร่ำรวยนะครับทางผมเองและคณะก็มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องนี้นะครับเลยได้ถือฤกษ์ถือชัย ต้อนรับปีใหม่นี้เลยการจัดสร้างนะครับพ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เสริมขวัญกำลังใจนะครับเพิ่มแรงใจในการทำประกอบอาชีพนะครับเพื่อความ ร่ำรวยเพื่อความมั่งคั่งทางธุรกิจต่อไปนะครับเพื่อจะได้มีเงินหมุนเวียนและนำมา ช่วยเหลือทางสังคมและพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับ
จงรับ เก้า พึงปรารถนา ทุกประ ได้ ทำพิธีเททองหล่อเจ้าปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาค ทรงเสด็จมาเพื่ออภิบาลรักษานา